ครับท่านผู้ชมวันนี้ช่อง Technician Channel ก็จะมาทำคลิป เป็น อี พี สอง นะครับ เกี่ยวกับระบบสตาร์ทเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ก็จะอยู่ที่การตรวจสอบแบตเตอรี่นะครับ ในส่วนของ ใช้อุปกรณ์พิเศษนะครับ ก็คือในส่วนของ Tech Stream นะครับ ใช้ในการตรวจสอบ แรงดันไฟฟ้าใน อี ซี ยู นะครับ ว่าจะวัดได้เท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ส่วนอุปกรณ์ก็มีด้วยกันทั้งหมด สาม อย่างนะครับ ก็มี ตัว โน้ตบุ๊กนะครับ หนึ่งตัวแล้วก็ สองกับตัว Open Port นะครับ แล้วสามก็คือสายสัญญาณนะครับ ตั้งนะครับ สายสัญญาณเสียบเข้าช่อง ยู เอส บี นะครับ ส่วนสาย Open Port นะครับ Socket Open Port ก็เสียบ เข้ากับ ตัว พอร์ต ดี แอล ซี สาม นะครับ ที่อยู่ที่อยู่ใต้พวงมาลัยนะครับ นี่ครับ ตัวนี้นะครับ ก็ เสียบลักษณะนี้นะครับ เสียบเข้าไป เสียบกุญแจ บิดไปที่ตำแหน่ง on นะครับ ตำแหน่ง on เราค่อยมาเปิดโปรแกรม ครับมันก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นครั้งแรกเราก็ต้องไปเลือกเลือกรุ่นก่อนนะครับ รุ่นนี้เป็น เค ยู เอ็น นะครับ แล้วก็ เป็นเครื่องยนต์ สอง เค ดี ต่อไปให้เลือก รถรุ่นไหนนะครับ เป็นรถปิกอัพนะครับ แล้วก็ ปีผลิตปีไหนนะครับ ก็มี ศูนย์เก้า ถึงปี สองพันสิบห้า นะครับ รถรถรถคันนี้ผลิตปี สองพันสิบ นะครับ ต่อไปก็เลือก ว่ารถรุ่นนี้มันมี วี เอส ซี ไหมก็คือตัวที่ควบคุม ควบคุม อากาศใน intake นะครับ เป็น ให้เกิด การหมุนวนนะครับ ตัวนี้ วี เอส ซี ตัว Valve System Control นะ แล้วก็กด Next นะครับ หลังจากนั้นก็ ให้มาที่ ตัว Engine นะครับ สักครู่นะครับ ต้องดับเบิลคลิกนะครับ ถึงจะมา จากนั้นก็มาที่ ถ้าเครื่องยนต์ที่มีปัญหามีไฟโชว์มันจะขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับขึ้นรหัส โค้ดโค้ดของตัวไฟโชว์ว่าปัญหาอะไรนะครับ แต่นี่ไม่มีปัญหา ต่อไปเราก็จะไปดู มาคลิกที่ตัว Data List นะครับ เราจะเข้าไปดู ว่าตอนนี้แบตเตอรี่มันกี่โวลต์แล้วนะครับ ดู ตอนนี้มันจะมีค่าทั้งหมดที่อยู่ใน อี ซี ยู เราก็มาดูเลยนะครับ ช่องนี้นะครับ แบตเตอรี่กี่โวลต์ นี่ตอนนี้กี่โวลต์ ตอนนี้ก็แบตเตอรี่สิบสองโวลต์นะครับ เดี๋ยวผมจะทำการสตาร์ท ควบคู่ไปกับ พอเลือก เราจะเปลี่ยนจากตัวเลขให้เป็นกราฟนะครับ ให้ดูง่ายนะครับ ผมก็เลยเลือกอรอบเครื่องยนต์มาด้วย แล้วก็ ตัวคันเร่งนะครับ ตัว Accel เนี่ย Accel คือคันเร่งนะว่าจะ เร่งไปกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วอยากจะดูว่าแบตเตอรี่มันขึ้นไปกี่โวลต์นะครับ ตั้งแต่ ก่อนสตาร์ท สตาร์ทแล้วก็ตอนเดินเบาแล้วก็ตอนเร่งอ่ะมันมีความแตกต่างกันไหมนะครับ อันนี้คือวิธีการตรวจสอบ เราก็ทำการเปลี่ยนจากกราฟตัวเลขให้เป็นกราฟเส้นนะครับ เพื่อให้ดูง่าย ก็กดมาที่กราฟนะครับ หน้าจอมันก็จะเปลี่ยนไปนะครับ จะเห็นว่าเนี่ยช่องบนจะเป็นแบตเตอรี่นะครับ ตอนนี้ มันจะเป็น สูงสุด สิบสองโวลต์ แล้วก็ต่ำสุด สิบสองโวลต์อยู่นะครับ เครื่องยนต์ก็ยังศูนย์อยู่นะครับ แล้วก็ตัวคันเร่งก็ยัง ศูนย์เปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ เดี๋ยว จะสังเกตได้ว่ามันมีค่าขึ้นขึ้นลงลง กระตุกนิดหน่อยนะครับ มีมีเอ่อลงมาแล้วขึ้นลงขึ้นลงเนี่ย ตอนนี้เราเปิด ไอ จี on อยู่นะครับ มันก็เลยมีการกระเพื่อมนิดนึง นะครับ โอเค เราจะสตาร์ทแล้วนะครับ ดูว่าค่าแบตเตอรี่มันจะเปลี่ยนไปไหมนะครับ นี่ พอสตาร์ทแล้วแบตเตอรี่ กระชากลงมาเหลือที่ แปดจุดสอง โวลต์นะครับ แล้วก็กลับขึ้นไปใหม่เป็น สิบสามจุดหนึ่ง สิบสามจุดสอง โวลต์นะครับ อันนี้เราก็สามารถตรวจสอบได้ด้วย เครื่องมือพิเศษนะครับ รอบเครื่องยนต์ก็จะ ขึ้นมาที่นี่ครับ ขึ้นไปถึงจนถึง หนึ่งพัน หนึ่งร้อย หนึ่งพันสิบเจ็ด นะครับ แล้วก็ตกลงมาที่ แปดร้อยเก้าสิบ กว่านะครับด้วย อุณหภูมิน้ำยังยังเย็นอยู่นะครับนี่สามสิบเจ็ด องศา มันก็เลยรอบค่อนข้างสูงหน่อยนะครับ ต่อไปเราก็จะลองเร่งเครื่องดูนะครับ เราก็เหยียบคันเร่งเลย ใช้เท้าเหยียบเลยครับ เร่ง ครับพอเร่งเครื่องปุ๊บ ดูนะครับว่า มาดูกันนะครับว่าแบตเตอรี่แบตเตอรี่จะเปลี่ยนแปลงไหมนะครับ ก็ไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบสามจุดแปด นะครับ สังเกตแล้วเนี่ย ตอนสตาร์ทจะอยู่ที่ แปดจุดสอง แล้วก็พอตอนเครื่องยนต์ติดแล้วก็จะอยู่ที่ เอ่อ สิบสามจุดแปด นะครับ จากเดิมก่อนสตาร์ทมันอยู่ที่ สิบสอง โวลต์นะครับ อันนี้ก็ คือวิธีการตรวจสอบ ด้วยเครื่องมือนะครับ ว่า แบตเตอรี่ เหลืออยู่เท่าไหร่นะครับ ใน เมื่อตรวจสอบผ่าน อี ซี ยู นะครับ หรือตรวจสอบผ่านเครื่องมือพิเศษโดยผ่านตัว ดี แอล ซี สาม นะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ นำมาฝากผู้ชมประมาณนี้นะครับ ในการตรวจสอบ แบตเตอรี่ในรถยนต์โดยผ่าน ช่อง ดี แอล ซี สาม นะครับ ในส่วนของ ช่อง Technician Channel ก็วันนี้ลาไปก่อนนะครับ เราพบกันใหม่นะครับ คลิปต่อไปนะครับ วันนี้ โชคดีมีความสุขทุกท่านลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ